ตอบคอมเมนต์นี้นะครับ บอกว่าขอดูเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่นะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเป็นวัสดุทำจาก เอ บี เอส นะครับทำลายคาร์บอนนะครับแล้วก็จะมีลายคาดสีแดงนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือ อาร์ อาร์ อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ นะครับผมนี่เลยนะครับผมอันนี้คือแบบเดิมๆโรงงานเลยไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับผมนะ แบบนี้นะครับผม เปิดชิวก็ต้องกดตรงนี้นะครับเปิดขึ้นนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะ นี่ครับ นี้นะครับผม ในตัวชิวก็จะมีไอตัว ล็อกนี้มาให้ด้วยนะครับเวลาคุณซื้อชิวไปไม่ว่าจะเป็นชิวแต่งหรือชิวใสก็เหมือนกันนะครับผมส่วนบางคนก็อาจจะไม่รู้นะตรงนี้คือ จุดยึดแผ่นกันฝ้านะครับผมเวลา เวลาเราหายใจมันจะมีฝ้าขึ้นร้านของผมก็จะมีสกรีนทุกจุดเลยนะครับเป็น สกรีนตรงนี้นะครับผมเป็นโลโก้ของเขาเลยนะครับผมแล้วก็ร้านด้านในด้วยนะครับสกรีนมีปิดใต้คางให้มีหลอดดูดน้ำให้นะครับผมหลอดดูดน้ำเนี่ยก็สามารถ ใช้ในเวลาแข่งนะครับเพราะว่ารุ่นของเขามันมาแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะ ข้องใจว่าเออไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้มาก่อนเนาะทำไมรุ่นอื่นทำไมไม่มีทำไมรุ่นนี้มีเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นหมวกกันน็อกนักแข่งไงหมวกกันน็อกแข่งรถอ่ะ มันต่อข้อกับชุดแข่งด้านหลังมันจะมีถังน้ำอยู่ข้างหลังต่อเข้าเวลาขับรถนานหลายรอบก็หิวน้ำ ก็ต้องดื่มน้ำในในหมวกไปเลยนะครับก็จะมีหลอดดูดน้ำให้แต่เวลาเรามาใช้งานจริงเนี่ยเราก็เอาออกนะครับสำหรับหลอดดูดน้ำนะครับผมนะ มันมีในเซตมันนะครับผม